จะไม่ได้ไป
เฮ้ย
เนี่ย
อืม
ภาพจากกล้องหน้ารถตู้ส่วนบุคคลที่ประสบเหตุจับนาทีมรณะนี้เอาไว้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
เฮ้ย น่ากลัว
เป็นนาทีที่รถเก๋งไปชนกับรถตู้นักเรียนก่อนจะรถตู้นักเรียนเนี่ยพุ่งมาชน
เสียหลักพุ่งมาเลยอ่ะ
อืม
เต็มๆกับรถตู้คันนี้ซึ่งสวนเลนมานะคะแต่ว่าถนนมันเป็นถนนแบบสวนกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็ส่งผลให้มีน้องนักเรียนเสียชีวิต
หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางแคบแค่สองเลนนะครับ สวนกัน หากใช้ความเร็วก็อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนกันได้ง่าย ล่าสุดก็มีการควบคุมตัวคุณผู้หญิงที่ขับรถเก๋งคันสีดำอายุ สี่สิบสี่ ปี พร้อมกับลูกสาววัย สิบหก ปี ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถด้วยความเร็วเพื่อไปทำธุระครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุ ก็คุมตัวมาสอบปากคำแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ